ไอ้มาเสิร์ฟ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  ไอ้มาเสิร์ฟจบ อะไรนะ
ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่ในสนามเพชรเกษมอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าสไปกับเจ้าฟูนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านเป็นชาไต้หวันจับคู่กับเจ้าโจ้เพชรเกษมนะครับ เป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรระหว่างฟูกับโจ้นะครับ เจ้าชายกเข้ามาเจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้โอ้โห
ไอ้มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ปูเปิด ไปยกเข้าไปเจ้าปูมงไปเจ้าชาเปิด ยกเจ้าโจ้มงมาเรียบร้อยเอาแล้ว
ชอบไหนอ่ะ
ใช่ครับเป็นแก้มือนะครับ1-0นะครับ เอายกเข้าไปเจ้าปูปักเขาให้โอ้โห เป็นเหลี่ยมแก้มือตั้งแต่หัวค่ำนะครับ0-1นะครับ ไปเลยเจ้าชาเปิดเข้าป่าเข้าดงเอาวิ่ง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 เอาเจ้าโจ้มงยังได้อยู่โอ้โห เอา ทักทายเจ้าโจห้าวเป็นยังไงบ้างเอ่ยดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เจ้าโจห้าว
ผมไม่ได้เล่น แต่เดี๋ยวดูก่อน
ขอให้หายเร็วๆนะเจ้าโจ
มารับมารับ ไอ้มารับมารับ
โอ้ นี้ชิงกันอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ
ถึง10,000
เอาชิง10,000นะครับไม่ใช่ 6,000 นะครับ 10,000 บาทนะครับ ข้างละ 5,000 นะครับ คู่นี้ชิงอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ เอาเสือไปเจ้าโจเปิดยกเข้ามาเจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้โดนเกี่ยวสไปเอาสไปยกเข้าไปเอายกล้นเอา ยกล้นเจ้าโจ้ เปิดตะกร้อไม่ถูก
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ500
กับผมเนี่ย
คน500มา
อะไรนี่วะ เจ้าโจ้มงยอดโอ้โหเจ้าสไปเปิดติด เจ้าฟูมงบยอดเจ้าโจ้เปิด เจ้าชายกเข้ามาเจ้าโจ้ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
มารับ
1-2
1-2
1-2นะครับ
พันเดียวพอ
นะ
เอาฝั่งนี้ต่อนะ
เอาเปิด เอายกเอาฟูปักเขาให้เอาโดนเขาเจ้าชาเจ้าชายกเข้ามาเจ้าโจ้โมงมาข้างหลังเอาเปิด เอายกเอา ปักเขาให้เรียบร้อย
เฮ้ยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ มึงเล่นยังไม่จริงแล้วเนี่ยไม่จริงแล้วอันเนี้ย ไอ้ไม่จริงอะกูดูแล้ว
มันจริงมันจะเน้น มันจริงมันจะเน้นของจริง
ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง15ท่านนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวนะครับดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งโอ้โหอีก15นาทีเที่ยงคืนนะครับ เอาเปิดเอายกเจ้าฟูมงไปโดนหัวโจ้ เอาว่าไงเอาว่าไงเอา
แชมป์ไปไหนไม่เห็นน่ะเชียร์พี่แชมป์ไปไหน
ไปขวางเขาทั้ง
เอาไปฝึกแล้วเหรอ ไปฝึกแล้วเหรอ
ตั้ม800เนาะ อันนี้เนาะ800
เอาเปิดเจ้าชายกเข้ามาเจ้าโจ้มงยอดโอ้โหเอา เจ้าปูมงไว้เอายอดเจ้าชาโอ้โห ทักทายเด็กเสเพนะครับบอกแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับโอ้โห เรามาอยู่ตะกร้อดึกๆนะครับเป็นเหลี่ยมข้ามหัวนะครับ เจ้าโจ้เปิดเจ้าชายกเข้ามาเจ้าโจ้มงมาข้างหลังเจ้าสไปเปิดติดเอายกเข้าไปเจ้าฟูมงยอดเอาเจ้าโจ้เปิดโอ้ย
สวยอย่าไปยอดดิตุ๊ดนี่
เย็ดเข้ตรงหน้าต่อตายังรับไม่ได้
ลุงแจ้ยังอยู่ไหมครับอยู่ครับอยู่นู่นอยู่ครับอยู่ฝั่งนะครับ ลุงแจ้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
โอ้หลงแล้วไป
ลุงแจ้สงสัยกินข้าวอยู่ครับหิวข้าวแล้วครับลุงแจ้อยู่ฝั่งนู้นนะครับแอดมินไก่แจ้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ4-1นะครับเอาเสือไปเจ้าโจ้เปิดเจ้าชายกเข้าไปเจ้าโจ้ว่าไงมองมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ไปนั่งคนเดียวไม่เล่นใครเนี่ย
เกมหน้าปีศาจลง
ไอ้ปีศาจสนามใหญ่ไม่ยืนมายืนบังกล้องเขาโอ้ยหนัว เอาเจ้าชาเปิดหัว เอายกเข้ามาเจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้โดนเกี่ยวเจ้าฟูเจ้าไม้ยกเข้ามาเจ้าฟูมงไปโดนเกี่ยวเอาเรียบร้อย
ถวยพันหนึ่ง โอ้เมียเขาออกโถเรียกไปถามมัน เอามา500พ่อท่านน่ะ
เจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้เอาแล้ว
ถอยมากูนี่ถอยไอ้ถอยกูนี่ห้าเนี่ย ไอ้ถอยห้ากูเนี่ย
ไอ้หมีเอาดิ เฮ้ยทุยลอง30,000 กว่าบาท
ไอ้เนี่ยเจ็ดลองอีกเจ็ดลอง500อ่ะ ไอ้เจ็ดลอง เจ็ดลอง
เฮ้ย ทุยข้างฟากเลยอันตรายเฮ้ยกูบอกตัวเฮ้ย
ไอ้เจ็ดลอง เนี่ยเอากูมาดิเจ็ดเนี่ย ไอ้เจ็ดลอง เจ็ดเนี่ยลองเนี่ย ไอ้เจ็ดลอง
เอาเสิร์ฟมาเจ้าชาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
ไอ้หกลองอ่ะ
เอาทักทายทั้ง17ท่านนะครับ เรายังอยู่กันที่สนามเพชรเกษม6-8นะครับณตอนนี้ใกล้เที่ยงคืนแล้วนะครับ เอาแล้วครับเจ้าทุยปากน้ำยืนบังกล้องอยู่แล้วครับสนามต้องกว้างขวางมายืนบังกล้องเอาแล้ว เอาโมงไม่ข้ามเอา
ไอ้ห้าลองอ่ะ
เอาครับยกเข้าไปเจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยเอาแล้ว ไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น3-6แล้วครับ
ไอ้สี่ลอง
ไปเปิด เอายก เอาแล้วยังอยู่เจ้าโจ้ว่าไงเจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยเอาแล้ว มาแล้วครับเจ้าบ้านไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น4-6
มือรับมือรับมือรับ
4-6นะครับ เอาเสือไปเอาปล่อยลูกลง เอาแล้ว5-6แล้วครับตอนนี้โอ้โห จะไปเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าฟูเอายกล้นเสียหายไม่เสียหายเอา มองมาโดนเกี่ยวเอาแล้วเจ้าชายกเข้าไปเจ้าโจ้หยอด เอาแล้วครับแต้มเท่าครับตอนนี้
ไอ้นี่5-4ลอง5-4ไอ้5-4ลอง ไอ้5-4ลง
6-6นะครับจะไปเปิดหนึ่งยกเข้ามาปูมวงมาเอามวงไม่ข้ามเอาแล้วตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโอ้โห จากแต้มตามมา0-1-6นะครับตอนนี้ไล่แซงไป7-6นะครับ7-6แล้วนะครับโอ้โห ความมันยังอยู่นะครับณสนามเพชรเกษม68นะครับณตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วครับ7-6นะครับต่อไปเปิดเอายกขึ้นมาเอายกล้น
ไปเอามาข้ามมาแป๊บเดียวไม่มาเป็นรองฝั่งนี้นะ
6-7นะครับ ต่อไปเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกเอาปักเขาให้โอ้โห ต่อไปยกเข้ามาเอายกล้นอีกเอาโดนเกี่ยว โอ้เอาแล้วแต้มเท่ากันแล้วครับ7-7
5-4ลองอ่ะ5-4ลอง5-4ลองอ่ะ
เอาเปิดเอายกเจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้โดนเกี่ยว
ไอ้มาเสิร์ฟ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 
7-7นะครับเอาเปิด เอายก มองมาโอ้โห
พี่โยเล่นฝั่งนู้นอะ พี่โยเล่นฝั่งนู้นสบายแล้ว
เอาเปิด เอายก ปักเขาให้โอ้โห เอาโอ้โห ฉายแง่งเปิดนะครับเจ้าโจ้ปักเขาให้เรียบร้อย
แค่นั้นแหละพี่โจ้ไม่ต้องแทงแรงซ้ายขวาเอาพี่โจ้
ไม่ใช่สัญชาตญาณนะเขาตั้งใจรับตรงนี้เลยนะแง่ง 8-7นะครับโอ้โห เอาเจ้าฟูเปิดไปยกเข้ามาเอามงมาโอ้โห8-8นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าโจ้เปิดหัวเจ้าชายกเข้าไปเจ้าโจ้ว่าไงมงไปโดนเจ้าสไปเกี่ยวต่อไปยกเข้ามาฟูแปรกลับมาเจ้าชาเปิดหนึ่งยกเข้าไปเจ้าโจ้ว่าไงหยอดโอ้โห
ไอ้ซ่า
8-8นะครับ
ไอ้ซ่าแง่งเจ้าเมื่อกี้ไฟซองตาเนาะ ไฟซองตาเนาะ ไฟหัวไส้มากพอดีเมื่อกี้แง่ง ขอเห็นเยอะเมื่อกี้ไฟซองตาเจ้าเลยแปลก
8-8นะครับ ต่อไปเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าฟูมองไหมโอ้โห เกือบโดนเจ้าชาเกี่ยวนะครับ8-8นะครับเอาเปิดหนึ่งเจ้าชายกเข้าไปเจ้าโจ้ว่าไงมองไม่ถูก เอาละครับเจ้าฟูว่าไงมองมาข้างหลังโอ้โห เจ้าโจ้ว่าไงปักเขาให้โอ้โหเรียบร้อย
สองคู่ก็เบาเลยครับเลยเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวเขามา
เอา เงียบนะครับเงียบนะครับเดี๋ยวไฟดับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้มันจบเกมนี้ก่อน
เจ้าฟูเปิดต่อไปยกขึ้นมาเจ้าฟูมองมาโอ้โห ทักทายทั้ง20ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวณสนามเพชรเกษม68นะครับ ขณะนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับ อีก5 นาทีเที่ยงคืนตรงนะครับ ต่อไปเสิร์ฟมาเจ้าโจ้เปิดเจ้าชายกเข้าไปเจ้าโจ้ว่าไงมงหยอดต่อไปเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าฟูมงหยอด โอ้โห
ให้มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เพื่ออยู่ดีออกว่าได้จี
8-8นะครับ เจ้าฟูเปิดเอาต่อไปยกเข้ามาเจ้าฟูปักเขาให้โอ้โห
แจมแจม กินเด็กกิน
เอาแล้ว9-8แล้วนะครับ
ลุยรอดแล้ว
ไม่รอดติดอยู่พันเดียว
เอาไม่ออกให้หมดเห็นมึงออกสองออกสี่ออก
โอ้พี่6-1ที่จะไปออกออะไร
ขาดแล้วมันดึงพอขาดปุ๊บแล้วก็เล่นผ่อน
9-8นะครับ เจ้าฟูเปิด ต่อไปยกเข้ามาเจ้าฟูม่วงมาโอ้โหมงออกอีกถูกเย็ดออก
ไปกับลูกจะเป็นแต้มกับยก
ไปก็ยกตะกอนยกกี่ให้กี่ให้แล้วที่ได้แต้ม
มันยกเดมันไม่ได้ยกโลยมากเนาะ ลูกจะเป็นแต้มยกไม่ได้
ฟูเปิดต่อไปยกขึ้นมาเจ้าฟูปากเขาให้โอ้โห
ไปไม่ต้องลูกง่ายๆไม่ต้องเน้นสูงไปออกงามๆ
เอาทักทายทั้ง20ท่านนะครับเรายังอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เอาเซิร์ฟมาเอาเปิด เจ้าชายกเข้าไปเอาเจ้าโจ้เอาเจ้าต่อไปเปิดติด ฟูมงหยอดโอ้โหหยอดต่อหน้าต่อตาเจ้าโจ้จะเหลืออะไรล่ะครับ เอาเปิด เอายกเอาฟูปากเขาให้โอ้โห เอาแล้ว ไล่มาแล้วครับ9-10 9-10นะครับ อ๋อเฮ้ยว่างั้นโอ้โห เอาแล้วครับเอาเจ้าโจ้ว่าไงมงไปเอามงไม่ข้ามทัดเน็ตกลับมา เอาแล้วครับตอนนี้ความมันบังเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับแต้มเท่ากันที่10-10โอ้โห พลิกกันไปพลิกกันมาครับใครมีหมูมีกะเพราก็รอผัดกันได้แล้วนะครับตอนนี้มีแต่พริกแล้วครับตอนนี้ใครจะเป็นหมูใครจะเป็นกะเพรา เจ้าไปเสิร์ฟมาเจ้าชาเปิดหัวเอาชายกเข้าไปเจ้าโจ้ว่าไงมงไปโดนเกี่ยวโอ้โห แต่ไปเข้าไปเกี่ยวถูกที่นะครับแต่เกี่ยวไม่ขึ้น แต่ก็เกม12ไม่มีดิวนะครับ10-10เอาเสิร์ฟไปเจ้าฟูเปิดเอาสไปยกเข้ามาเอาเจ้าฟูปากเขาให้โดนแง่งโอ้โห
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ
32 32ลอง
โอ้มันสูสีก่อน ก็บอกกันนั่นอยู่ ไอ้บอกก็บอกมีบอก
32ลองก็มี800 32ลอง400นะ ลอง800แกลอง800ลอง50
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เจ้าชายกเข้าไป ปักเขาให้เอาแล้วมงไม่ถูกนะครับลูกเดียวเกม
ก็สวยๆนะโอ้โห
ไปเสิร์ฟมาเอาเปิด เจ้าโจ้มองไปข้างหลังโอ้โหเอาแล้วได้ลุ้นแล้วครับตอนนี้
สวยไหม โดนนิดเดียวก็ตายแล้วเมื่อกี้ มองไม่โดน กินยาไปกิน
10-11นะครับแต่ก็เกม12ไม่มีดิวนะครับ เอาเสือไปฟูเปิดสไปยกเข้ามาเจ้าฟูมองมาโดนหัวเจ้าโจ้เอาแล้ว มองไปเรียบร้อยยังเอาเจ้าฟูว่าไงปักหยอดโดนเจ้าชาเกี่ยวเอายกเข้าไปเอามองไปโดนเกี่ยวโอ้โห เอาแล้วครับ หยอดโอ้โห ตกลงเมาหรือไม่เมานะครับโปรโมเตอร์ฟูคิดว่าหายเมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห เอาละครับความมันอยู่ตรงนี้นะครับเกมไม่เกมนะครับ แต่ก็เกม12นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าโจ้เปิดเอาแล้วโอ้โห เอาแล้วต่อไปยกมาอยู่ที่โปฟูปักเขาให้เอาแล้ว โอ้โหไม่เกมนะครับ
เอาหน่อยพี่โจ้เอาหน่อยเขาดึงไว้ขนาดนี้แล้วไม่เอาพี่เอาไปขนาดไหนเขาดึงตะกร้อให้ขนาดนี้
เฮ้ยสามลองสามลอง
ถ้าอย่างนี้ตะกร้อเขาเล่นไม่เอาตังค์หรอกเขาดึงไว้ขนาดนี้
ไม่ดึกละมันได้เท่านั้นเลยครู ไม่มีลูกจะเกมด้วย
เขาดึงไว้ขนาดนั้นก็เอาหน่อย
ไม่ดึงแล้วมันได้เท่านั้นแหละ
มีเกมหลายรอบแล้วดิ
ลูกเกมไม่มีใครดึงแล้ว จ้าอะไรใส่เลยจ้า เออนี่แหละ ไล่เลี่ยมนี่แหละเลาะเสร็จแล้ว
เอาเบาๆหน่อยนะครับเดี๋ยวไฟดับเบาๆหน่อย เอานะครับตอนนี้เจ้าบ้านแต้มตามอยู่นะครับ10-11จะตีเสมอเพื่อขึ้นแท่นไล่เกมได้หรือไม่ เอาเสือไปเจ้าฟูเปิด ต่อไปยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าฟูปักเขาให้โดนเกี่ยวโอ้โห
ปีสองครั้ง
พลิกไปพลิกมาอยู่ออกไม่ได้ออกไม่ได้เลย
เฮ้ย3-2 ต่อ
เกมไม่เกมนะครับ11-10เปิด เจ้าชายกเข้าไป เอายกห่างด้วยโอ้โหออกเกมนะครับโอ้โห
ว่าแล้วจะเป็นเหลี่ยม
จบเกมไปแล้วครับ เจ้าฟูกับสไปซ์ชนะไปด้วย12-10นะครับโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับขอบคุณมากเข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับ อยู่ที่สนามเพชรเกษม68นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ